I got nothing to worry about when you're by my side. Mm, I got nothing to worry about when you're by my side.
นักเรียนครับ รายการเรื่องเล่าร้อยพันทำให้เรารู้จักบุคคลต่างๆมากมายที่มีความผูกพันกับคุณพ่อบอสโกในแง่มุมต่างๆกัน บุคคลที่พวกเราจะพบในวันนี้ชื่อของท่านปรากฏอยู่บนอาคารหลังเล็กๆหลังนี้ ความผูกพันของท่านกับคุณพ่อบอสโกแตกต่างไปจากบุคคลท่านอื่นที่เราเคยกล่าวถึง
I braced from the deafening sound. But you
ท่านนักบุญโยเซฟเป็นผู้ดูแลคุ้มครองแม่พระและพระเยซูเจ้า ชาวคาทอลิกเชื่อว่าพระเยซูเจ้าเกิดมาด้วยการกระทำของพระเจ้า ท่านนักบุญโยเซฟจึงเป็นผู้ดูแลครอบครัวและเลี้ยงดูพระเยซูเจ้า คุณพ่อบอสโกมีความรักและศรัทธาต่อนักบุญโยเซฟเป็นอย่างมาก ท่านจึงฝากเด็กๆไว้ในความคุ้มครองของสวรรค์คือจากนักบุญโยเซฟในประวัติศาสตร์ของศูนย์เยาวชน พบว่ามีหลายเหตุการณ์ที่เด็กๆได้รับความคุ้มครองจากท่านนักบุญโยเซฟจริงๆ และยังมีอีกหลายมุมมองที่ทำให้พวกเราเข้าใจว่าอาคารสถานที่ของโรงเรียนเซนต์โดมินิกจึงได้รับการตั้งชื่อว่าโยเซฟ เชิญเราติดตามไปพร้อมกันเลยครับ
โยเซฟหรือว่าเซนต์โยเซฟเป็นชื่อที่ได้รับการนิยมอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากการนำชื่อโยเซฟไปตั้งเป็นชื่อบุคคลที่สถานที่และสถาบันต่างๆ ในบริบทของคาทอลิก โยเซฟในพระวรสารเป็นบุคคลที่มีบทบาทพิเศษในชีวิตของพระเยซูเจ้าและพระนางมารี สิ่งที่เราคุ้นเคยก็คือการที่โยเซฟเป็นผู้ที่คุ้มครองปกป้องพระนางมารีและพระกุมารเยซูในช่วงเวลาที่ลำบาก เช่นการเดินทาง การลี้ภัย และการย้ายถิ่นฐาน บทบาทที่ผู้คนมักจะลืมและไม่ได้รับการกล่าวถึงมากนัก คือการอบรมเลี้ยงดูพระเยซูเจ้า นักบุญโยเซฟ ให้การศึกษาอบรมเลี้ยงดูพระเยซูเจ้าตามธรรมเนียมสังคมชาวยิว จนพระองค์เติบโตในทุกๆด้าน แม้นักบุญโยเซฟจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมาก กระนั้นก็ตามตามคำบอกเล่าของผู้นิพนธ์พระวรสาร โยเซฟปรากฏชื่อน้อยมาก ด้วยเหตุผลนี้เอง โยเซฟจึงเป็นตัวแทนของบุคคล ที่กระทำความดีแบบเงียบๆกระทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าความดีนั้นจะไม่เป็นที่ปรากฏก็ตาม คุณพ่อบอสโกได้เริ่มกิจกรรมศูนย์เยาวชน ด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆ การศึกษาอบรมแก่บรรดาเยาวชนที่อยู่ในตลาดแรงงาน เยาวชนกลุ่มแรกๆที่คุณพ่อบอสโกได้พบ พวกเขาประกอบอาชีพเป็นช่างปูน ช่างสกัดหิน เป็นคนที่ปูถนน พวกเขาบางคนเป็นช่างก่อสร้าง ทั้งนี้คงเป็นเพราะการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเมืองตูรินในขณะนั้น สำหรับนักเรียนสายสามัญ นักบุญโยเซฟ เป็นองค์อุปถัมภ์พิเศษในช่วงเวลาของการสอบ พ่อบอสโกบอกกับพวกเขาว่า หากเขาวอนขอความช่วยเหลือจากนักบุญโยเซฟ พวกเขาจะสอบผ่านและได้คะแนนดี
ครับสบายดีไหมครับพ่อ
ครับอืม
ดีนะอ๋องานช่างผมนี่แจ่มเลยครับ
ดีมากเลยระวังไม้นะ ระวังตีหัวนะ โอเคครับ เซนต์โดมินิกก่อตั้งมาเป็นเวลาถึง หกสิบ ปีแล้ว การเปลี่ยนแปลงพัฒนาด้านอาคารสถานที่ ก็เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้มากที่สุด อาคารโยเซฟ เป็นอาคารเดิม ซึ่งครั้งหนึ่ง เคยเป็นที่ตั้งของสำนักงานเจ้าคณะแขวงซาเลเซียนแห่งประเทศไทย และเป็นบ้านอบรมสำหรับเยาวชนที่ปรารถนาจะเป็นนักบวช ได้รับการปรับปรุงให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียน และเพื่อความสวยงามทางด้านอาคารสถานที่ ขอให้ท่านนักบุญโยเซฟ ยังคงเป็นกำลังใจ สำหรับผู้ที่กระทำความดี โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เป็นแรงบันดาลใจ ให้เราได้มีความพากเพียรอดทน เป็นผู้ที่คุ้มครอง ป้องกันเราให้ปลอดภัย เป็นความหวังของเราในยามสอบนะครับ คลิปนี้และคลิปที่ผ่านๆมาในรายการ เรื่องเล่าร้อยพัน ก็เป็นความพยายาม ที่จะทำให้เรามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในประวัติศาสตร์ เข้าใจคุณค่าและความหมายของชื่อต่างๆ ที่อาจเป็นแรงผลักดันประการหนึ่ง เพื่อให้เราก้าวหน้าในชีวิต
ขอบคุณที่คอยติดตามรายการเรื่องเล่าร้อยพันมาโดยตลอด คอยติดตามสาระดีๆกับทีมงานของพวกเราและพบกันที่นี่ SDchannel สวัสดีครับ